สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลนะคะ แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้เราจะไลฟ์เรื่องของปัญหาผิวลูกช่วงหน้าร้อนนะคะ พร้อมคำแนะนำค่ะ ในการดูแลป้องกันนะคะ หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะวันนี้เรามีผู้สนับสนุนการไลฟ์ในครั้งนี้ค่ะ บรีสเบบี้ นะคะ น้ำยาซักผ้าเด็กที่อ่อนโยนแต่ขจัดคราบได้เอาอยู่จริงๆนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ด้านหลังพี่กัลค่ะสำหรับปัญหาผิวหน้าร้อนนะคะทำให้ลูกของเราเนี่ยเกิดปัญหาผิวค่ะ ผิวลูกเนี่ยจริงๆแล้วหน้าร้อนบางคนเราจะเข้าใจว่าเราดูแลเฉพาะช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยที่ผิวแห้งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หน้าร้อนก็ต้องดูแลเพราะหน้าร้อนก็มีปัญหาผิวลูกที่พบได้บ่อยค่ะไม่ว่าจะเป็นผดร้อนผื่นแพ้เหงื่อนะคะแล้วก็ปัญหาสิวลูกน้อยค่ะซึ่งโดยปกติแล้วผิวของทารกเราต้องทราบก่อนว่าโครงสร้างผิวนะคะของลูกเนี่ยจะมีความบอบบางกว่าผู้ใหญ่นะคะทำให้เกิดการระคายเคืองหรือว่าแพ้ได้ง่ายนั่นเองค่ะโดยนะคะปัญหาผิวทั้งสามปัญหานะคะก็คือปัญหาที่เจอบ่อยนะคะผดร้อนผื่นแพ้นะคะแล้วก็สิวของลูกน้อยสิวทารกค่ะมีลักษณะยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะอันดับแรกค่ะผดร้อนค่ะก็จะเจอบ่อยโดยเฉพาะกรณีที่ลูกอยู่ในสถานที่อบอ้าวร้อนนะคะแล้วจะพบตรงบริเวณไหนนะคะก็คือตามตัวตามคอหน้าผากศีรษะหลังรักแร้ข้อพับต่างๆค่ะลักษณะของผดร้อนนะคะก็คือจะเป็นตุ่มน้ำใสๆค่ะถ้าไม่ได้ดูแลและปล่อยทิ้งไว้ก็จะอักเสบกลายเป็นตุ่มแดงและก็ตุ่มหนองตามมาค่ะเกาจะแกะใช่ไหมคะพอเกาแกะเกิดการติดเชื้ออันนี้ก็ต้องรักษากันเลยทีเดียวนะคะผดร้อนเนี่ยลูกที่วัยทารกจะเริ่มเป็นตั้งแต่อายุประมาณสองสัปดาห์ค่ะเพราะว่าต่อมเหงื่อของลูกเนี่ยยังทำงานได้ไม่ดีแล้วเมื่ออากาศร้อนมากๆเหงื่อออกมาก็จะไปอุดตันที่ท่อของต่อมเหงื่อค่ะก็เลยทำให้เป็นตุ่มนูนขึ้นมาที่เราเรียกว่าผดร้อนนั่นเองค่ะมาดูปัญหาที่สองค่ะที่เจอบ่อยนะคะปัญหาผื่นแพ้ค่ะโดยเฉพาะแพ้เหงื่อค่ะช่วงหน้าร้อนเนี่ยอากาศอบอ้าวพอมีเหงื่อออกปุ๊บนะคะก็จะมีผื่นแดงอับชื้นผิวเปื่อยนะคะบริเวณไหนข้อพับขาหนีบคอนะคะในเด็กที่อวบๆหน่อยก็จะพบตามบริเวณแบบพุงรอยพับของขาเป็นป้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพบได้นะคะซึ่งเมื่ออับชื้นมากๆก็จะเกิดการระคายเคืองนะคะก็จะกลายเป็นผิวหนังอักเสบได้นั่นเองค่ะมาถึงปัญหาที่สามนะคะสิวทารกค่ะเด็กเป็นสิวได้นะคะอาการก็เหมือนสิวผู้ใหญ่นะคะคือจะเป็นลักษณะสิวอุดตันหัวปิดสีขาวค่ะซึ่งถ้ามันอักเสบหรือปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแดงก็เป็นสิวหัวหนองได้นั่นเองค่ะก็จะพบมากบริเวณใบหน้านะคะเป็นได้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะโดยเฉพาะช่วงสามสัปดาห์ถึงสองเดือนแรกเกิดสาเหตุก็คือเกิดจากต่อมไขมันลูกเนี่ยค่ะยังทำงานได้ไม่ดีค่ะก็จะทำให้เกิดเป็นสิวทารกซึ่งในช่วงหน้าร้อนนั่นเองนะคะก็จะพบได้เยอะแล้วก็เกิดการอักเสบได้ง่ายนะคะก็ต้องระวังมากขึ้นมาถึงวิธีการดูแลรักษาผิวเมื่อพบปัญหาต่างๆค่ะข้อแรกถ้าไม่อยากให้ลูกเกิดปัญหาผิวช่วงหน้าร้อนเราก็ต้องเลี่ยงอากาศร้อนค่ะทีนี้เมืองไทยช่วงนี้มันร้อนมากเราจะเลี่ยงยังไงได้บ้างนะคะก็พาไปเอาไปอยู่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะถ้าไม่ได้เปิดแอร์นะคะก็ต้องเปิดหน้าต่างเปิดพัดลมนะคะหรือว่าอยู่ห้องแอร์ได้หลายท่านกังวลว่าลูกจะเข้าห้องแอร์ได้ไหม แรกเกิดอะไรเงี้ยจริงๆแล้วทางการแพทย์ไม่ได้ห้ามนะคะอาจจะเป็นผลดีด้วยเพราะยิ่งถ้าร้อนมากลูกอาจจะอุณหภูมิกายขึ้นเกิดผดผื่นร้อนเนี่ยแหละค่ะก็จะยิ่งเป็นปัญหานะคะข้อที่สองค่ะเลือกใส่เสื้อผ้านะคะที่ระบายอากาศได้ดีค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ถ้าเราใส่เสื้อผ้าหนาๆแขนขายาวลูกก็ยิ่งผิวอับชื้นมากขึ้นโอกาสเกิดพวกผื่นแพ้เหงื่อมากขึ้นผดร้อนมากขึ้นวิธีการที่สามค่ะอาบน้ำลูกได้บ่อยขึ้น สอง สาม สี่ ครั้งต่อวันได้เลยแล้วไม่ต้องใช้น้ำอุณหภูมิแบบอุ่นนะคะให้ใช้น้ำอุณหภูมิปกตินะคะสี่เวลาที่เราอาบน้ำให้ลูกเนี่ยใช้สบู่ที่เป็นสบู่ที่มีสูตรฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะจะช่วยลดอาการอักเสบของพวกผื่นแพ้เหงื่อนะคะที่อยู่ตามผิวหนังลูกที่เป็นตามผิวหนังลูกนะคะห้าค่ะหลังอาบน้ำถึงแม้จะเป็นหน้าร้อนเราก็ต้องดูแลผิวลูกน้อยด้วยการทาโลชั่นบำรุงผิวเราก็ต้องเลือกโลชั่นบำรุงผิวที่แบบดูดซึมได้เร็วนะคะแล้วก็บางเบานะคะลูกจะได้ไม่เหนียวตัวแต่บำรุงผิวได้ขั้นเยี่ยมนะคะข้อที่หกควรเลือกใช้น้ำยาซักผ้าที่ปลอดภัยอ่อนโยนต่อผิวลูกไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองอย่างน้ำยาซักผ้า บรีสเบบี้ นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ บรีสเบบี้ นะคะสามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดค่ะอ่อนโยนนะคะไม่ระคายเคืองต่อผิวลูกน้อยค่ะทำไมถึงพี่แกแนะนำน้ำยาซักผ้า บรีสเบบี้ ต้องบอกก่อนว่าน้ำยาซักผ้า บรีสเบบี้ เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องสารอันตรายนะคะเพราะว่าปราศจากสารอันตรายไม่ว่าจะเป็นสารฟอกขาว เอส แอล เอส พาราเบน สารเรืองแสงสารฟอร์มาลดีไฮด์นะคะซึ่งสารเหล่านี้นี่เองจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวลูกและสะสมในร่างกายก่อให้เกิดอันตรายค่ะน้ำยาซักผ้า บรีสเบบี้ เนี่ยยังใช้สารทำความสะอาดจากธรรมชาติและที่สำคัญค่ะผ่านการทดสอบว่าปลอดภัยต่อผิวบอบบางนะคะจึงมั่นใจว่าใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะอย่าลืมว่าด้วยความที่ลูกเป็นวัยเรียนรู้ค่ะการเล่นก็เลยเป็นสิ่งสำคัญค่ะถ้าเราปล่อยให้ลูกเล่นอย่างเต็มที่อิสระพัฒนาการด้านสมองพัฒนาการด้านร่างกายก็จะเจริญพัฒนาได้ดีนะคะเราก็ต้องไม่กลัวว่าลูกเล่นแล้วจะเสื้อผ้าเลอะเราก็ต้องเลือกน้ำยาซักผ้าที่อ่อนโยนแต่ขจัดคราบได้ดีนั่นเองค่ะโอเคนะคะวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะน้ำยาซักผ้าเด็ก บรีสเบบี้ มากๆนะคะที่สนับสนุนการไลฟ์วันนี้พี่กัลนะคะแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ